ทำปะ
เห็นครับว่ายังไงครับ
เนี่ย อันนี้มันทำไหมอันนี้เมื่อกี้ย่าบอกว่าในอันเนี้ยบ้าบอกว่าเนี่ยไม่มีประตูย่าเขาย่าเขาก็ให้ทำหมดเลยอ่ะเนี้ยก็ไม่มี มันก็ไม่มีจุดจุดย่าเขาให้ทำหมดเลย
ให้หนูให้
ใช่ครับต้องระบายทั้งหมดเลยลูก
ใช่ครับระบายสีทั้งหมดเลยครับ
ต้องระบายทั้งหมดเลยครับแม้กระทั่งสี่เหลี่ยมธรรมดาอันรูปแรกก็ต้องระบายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับกันว่า
แล้วแล้วอันนี้มันต้องระบายปะ
บ้านเริ่มจาก อ่าการสร้างบ้านเริ่มจาก
เนี่ยระบาย
ทีละขั้นตอนอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปยังไงนะคะ
ระบายง่ายมันมันเล็กนิดเดียว
โอเคค่ะ
นั่นแหละโอเคค่ะ
บาบีบา
เชิญคุณครูติ๊กได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับกิจกรรมเกมการศึกษาและสารสัมพันธ์นะคะเด็กๆ เด็กๆเตรียมใบเกมการศึกษาและสารสัมพันธ์กันมาหรือยังเอ่ย โอ้โห บางคนเนี่ยระบายสีเรียบร้อยแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเรา ไปชมคลิปวิดีโอเกมการศึกษากันก่อนนะคะเด็กๆ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์คลิปวิดีโอการเล่นเกมการศึกษาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจดูตั้งใจฟังนะคะ มาแล้ว ขึ้นหน้าจอไหมเอ่ย
ขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมเกมการศึกษา ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ตามนี้เลยนะคะ ภาพกิจกรรมเกมการศึกษา สีไม้หรือสีเทียน กรรไกร ขั้นตอนแรก ให้เด็กๆระบายสีภาพเกมการศึกษาของเรานะคะ ในขณะที่เด็กๆระบายสี ให้เด็กๆสังเกตรายละเอียดของรูปภาพไปด้วยนะคะ คุณครูระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไป ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดภาพเกมการศึกษาของเราออกเป็นชิ้นตามกรอบได้เลยนะคะ คุณครูตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ วิธีการเล่นให้เด็กๆสังเกตความเปลี่ยนแปลงของภาพแต่ละแผ่น และนำมาเรียงลำดับการต่อเติมภาพบ้านให้ถูกต้องนะคะ คุณครูเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วให้เด็กๆนำเกมใส่กล่องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอเกมการศึกษาจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์
สักครู่นะคะ โอเค คุณครูขอแชร์หน้าจอวิธีการเล่นเกมการศึกษาและกิจกรรมสานสัมพันธ์อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นี่มาแล้ว ตอนนี้เด็กๆกำลังระบายสีกันอยู่ใช่ไหมเอ่ยอ่าใครพร้อมที่จะเล่นแล้วยกมือขึ้นค่ะเด็กๆ พร้อมแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะเด็กๆ ก็คืออ่าพอเราระบายสีใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็นำกรรไกรเนี่ยมาตัดชิ้นส่วนต่างๆตามคลิปวิดีโอเลย เราก็จะได้เป็นเกมการศึกษา หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะอ่าเด็กๆมาช่วยคุณครูจิ๊กเล่นเกมต่อเติมบ้านกันดีกว่า ว่าอันดับแรกเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะต้องมีอะไรนะ ให้เด็กๆเนี่ยเลือกสีที่อยู่ตรงภาพนะคะ
มีบ้านครับ
มุมซ้ายบนอ่าว่าอยู่ตรงกับช่องหมายเลขอะไร
บอกครูสีส้มครับ
พูดสิ
ห้าครับ
สีส้มตรงกับหมายเลขอะไรคะ
เลขอะไร
เลขหมายเลขห้าเลขเลขเลขหนึ่งครับ
เลขอะไร
สีส้มตรงกับหมายเลขหนึ่งใช่ไหมนะ
ฮะ
อ่าเราต้อง
เลขหนึ่งค่ะ
เวลาเราจะสร้างบ้านเราต้องสร้างกำแพงก่อนใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่ใช่ไหมคะกำแพงอ่ะกำแพงเบอร์อะไรคะ
กำแพงเบอร์หนึ่ง
เบอร์เนี่ยเบอร์อะไรครับนี่เบอร์
อ่า เบอร์หนึ่งสีอะไรนะตอบช่วยกันตอบอีกทีหนึ่งค่ะเด็กๆ
เบอร์หนึ่งต้องเป็นสีอะไร นี่สีอะไรคะ
เบอร์หนึ่งสีอะไร
อ่าบอกไปเลยเบอร์หนึ่งสีอะไร
สีส้มเบอร์หนึ่งสีส้มครับ
สีอะไรเบอร์หนึ่ง
สีส้มใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ต้นส้ม
สีส้มค่ะ
โอ้โห สีส้มจริงๆด้วยค่ะเด็กๆอ่า
ไม่ ส้มอยู่ข้างบนค่ะ
เก่งมากๆเลย สุดยอด
ดูดูสีข้างบนก่อน
ไปค่ะ หมายเลขสอง
อ่า หมายเลขสองสีอะไรของหนู
พอเรามีกำแพงแล้ว ต่อไปเรา
ตะวันสีอะไร
หมายเลขสองสีแดงค่ะ
จะไปเติม
สีแดงใช่ไหมสีแดงเรด
ไปเติมบ้าน เติมอะไรคะเด็กๆ
นี่
ไหน ในเหมือนของหนูอันไหน red
เลยค่ะ
สีแดงเขาเติมอะไรขึ้นมาคะเด็กๆ
ดูดีๆสี red คือมันมี มันมีประตูหรือยังยังไม่มี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ็มหมวก
ยังไม่มีประตูอันไหน
หลัง
ค่ะ
เรียกว่าอะไรนะ
ก็เติมหลังคาบอก
สองอ่ะ
ต้นหนังค่ะ
ค่ะ
หลังคาตรงกับ
โอเคเอาไปเรียงต่อ
สีอะไรนะคะเด็กๆ
เรียงมาตรงนี้สิลูกเรียงอย่าง
สีแดงค่ะ
อ่าสีแดงตรงกับหมายเลข
ต่อกันแบบนี้เออเรียงเป็นรถไฟ
สองมาเป็นอันดับที่สองอ่า
สอ ง
อ่ะต่อไป
เก่งมากเลยถูกต้องค่ะ
ต่อไปหมายเลขสาม
พอบ้านมีหลังคาแล้วต่อไปบ้านต้องมีอะไรนะ
อ่ะดูหมายเลขสามคืออะไร สี ต้องมีปะอะไร
ประตู
ประตูตรงกับสีอะไรคะ
ประตูค่ะ
สีอะไรสี
สีอะไรที่มีประตูยังไม่
แดงเขียวค่ะสีเขียว
ไม่ใช่ สีเขียวคือ
สี สีเขียว
สีเขียวค่ะ
ครับ
คุณครูดู
สีเขียว
เขียวใช่ไหม
ไม่ใช่สีเขียวของคุณครูอยู่บน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช่
สี
ของหนูเป็น
สีเขียว
เขียว
สีอะไร
ไหมนะ
ค่ะเขียว
อ่ะหลังคาสีเขียวของหนูใช่ไหมอ่าใช่
หนึ่งสองสามชึบ
เรียงรถไฟ
อ่า
ใช่ไปเรียนรถไฟ
สีเขียวจริงๆด้วยด้วยค่ะเด็กๆนี่พอเรา
เหมือนรถไฟคุณครูเลย
มีหลังคาแล้วเราก็มี
ลูกหัวรถไฟ
ประตู พอมีประตูเนี่ย
มีประตูแล้วมีอะไร
แล้วเราจะเข้าบ้านยังไงคะเด็กๆเอ
ต้องมีลูกบิดด้วยครับ
เราต้องมีอะไรด้วยนะ
เหลือง
ต้องมีลูกบิดต้องมีลูกบิดแก
โอ้โหตรงกับสีอะไรคะเด็ก
มีลูกบิดประตู
ลูกบิด
ลูกบิดมีสีอะไร
สีเหลืองค่ะ
สีอะไรตรงนี้
เหลือง
ๆ yellow
สีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะไง
โอ้โห มีเด็กๆตอบหลายคนเลยว่าสีเหลืองอ่ามาดูกันเลยนะคะว่าใช่สีเหลืองหรือเปล่า
ไม่ใช่
ชึบ อ่าสีเหลืองจริงๆด้วยค่ะเด็กๆเก่งมากเลย
สอง สี่ สี่
แต่ตอนเนี้ย
สี่
บ้านของเราเนี่ย
สี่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 
ไม่มีอากาศถ่ายเทเลยค่ะเด็กๆเราต้องไป
ต้องใส่หน้าต่าง
มีหน้าต่าง
สร้างอะไร บ้านดีนะ
หน้าต่าง
โอ้
มีหน้าต่างค่ะ
วิ่งอะไร
มีหน้าต่างค่ะ
วิ่ง
หน้าต่างอันไหน
อ่า หน้าต่าง
หน้าต่างไหน
หน้าต่างสีอะไร
ต้อง
นี่
สีไหนมาก่อนคะเด็ก
มีสีโทกับสี
สีม่วงค่ะ
ๆส
แดง
อันนี้สีม่วง
ี
สีม่วง
สีม่วงหรือสีฟ้า
ม่วงหรือว่าสีฟ้า
สีม่วง
สีม่วงค่ะ
แดง
สีม่วง
เอาไว้ตรงไหนไว้ตรง
สีม่วงของคุณครูก็เหมือนของหนูสีนี้
สีม่วงครับ
อ๋อสี
สีม่วงค่ะ
คุณครูเอาดูสีข้างบน
ม่วง อ่ามาดูกันเลยว่าใช่สีม่วงหรือเปล่าน
เอา
ข้างก็ได้ไม่ต้องลาก
ะ
ยาวขนาดนั้น
กูโก้เรียน
ถูกต้องค่ะ
น้องแก้ว ทำก็ไป
สีม่วงนั่นเอง แล้วหน้าต่างของเราเนี่ยต้องมีบานเกล็ด
อันไหนรูปแรกเดี๋ยวดูดิ เราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวลองดูซิอันไหนรูปแรก
ใช่ไหมคะเด็กๆตรงกับสีอะไรคะเด็กๆ
สีฟ้าค่ะ
อันไหนรูปแรกดู
สีฟ้า นี่ครับ
อันไหนรูปแรกบ้านเราจะสร้างบ้านเราต้องมีอะไรก่อน
สุดท้ายสีฟ้าของหนูเป็นไหน
อ่าสุดท้ายเป็นสีฟ้า
ของหนูเป็นสีเหลื
ต้อง
เก่ง
องใช่ไหม
มีอะไรก่อนเดี๋ยว
มากๆ
ว่า
สร้างบ้านเราต้องมีอะไรก่อน
เลยปรบมือให้กับตัวเองทุกคนเลยนะคะ
เราต้องมีตัวบ้านก่อนตัวบ้านอันไหนอันไหนตัวบ้าน
เท่านี้ เราก็จะได้
เดี๋ยวค่ะ
บ้านที่
อันไหนตัวบ้าน
สมบูรณ์
อันไหน
มีประตูเข้าบ้าน
อันไหน
แล้วก็มีหน้าต่าง
อันนี้ใช่ไหม อ่ะที่หนึ่งเอาวางไว้นี่ก่อนหนึ่ง
ทำให้อากาศ ของเราเนี่ยถ่ายเทด้วย
อ่ะพอมีตัวบ้านแล้วมีอะไรอีกต้องมีอะไรอีกดู
ต่อไป
ต้องมีอะไรอีก
เด็กๆเรียงตามแบบนี้ได้เลยนะคะ
อันไหนรูปที่สองไหนรูปที่สองดูดิ อันไหนรูปที่สอง
ต่อไปเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์หน่วยอาเซียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กๆหยิบ ใบงานกิจกรรมสานสัมพันธ์หน่วยอาเซียนกันขึ้นมาเร็ว อ่ามีหลายคนหยิบขึ้นมาแล้วเก่งมากเลยค่ะ โอ้โหบางคนเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเลย อ่า เรามาดูช่องแรกนะคะที่เป็นช่องบันทึกผู้ปกครอง อ่ามาดูข้อแรกเลยเขาถามว่า เด็กๆเนี่ยคิดว่าอาเซียนมีทั้งหมดกี่ประเทศคะเด็กๆที่เราได้เรียนไ
เจ็ดประเทศ
สิบประเทศ
ป
ดัง
สิบประเทศประเทศ
สิบประเทศค่ะ
สิบประเทศสิบประเทศครับ สิบประเทศ
เก่งมากมีทั้งหมดสิบประเทศค่ะ
สิบประเทศ
อ่าให้เด็กๆเนี่ยเขียนลงไปเลยนะคะว่า มีทั้งหมดสิบประเทศ อ่า
เด็กๆจำประเทศ เด็กๆบอกคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
มีมีอะไรติดถึงแก่
อ่าคุณครูปอนบอกว่าเด็กๆจำได้ประเทศไหนให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนบันทึกได้เลยนะคะ
ลองทบทวนดีไหมคุณจิ๊ก
อ๋อ
ว่าจำประเทศอะไรได้บ้างที่ได้เรียนรู้ไป
อ่า ได้ค่ะเด็กๆจำประเทศอะไรกันได้บ้างบ้างคะ ว่าเด็กๆได้เรียนรู้ไป
เวียดนาม
นะมีเวียดนามมีอะไรอีก
ลาวไทย
สิงคโปร์ค่ะ
พม่า
ไทย
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ประเทศไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
สิงคโปร์ กัมพูชา
สิงคโปร์
ลาวไทย
ประเทศอะไรบ้าง
กัมพูชา
มาเล พม่า
พม่า
ฟิลิปปินส์ ร้อนอ่ะ
อะไรอีกนะ
อินโดนีเซีย
ก็เย็น
อินโดนีเซียอ่าเสร็จแล้ว
นะ
มีประเทศอะไรคะ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
มาเลเซียอะไรอีกคะ
กัมพูชา
ประเทศ
บรูไน
มาเลเซีย
ประเทศลาวใช่
บรูไน
พ่อไปทำแบบข้าไป
ไหม อ่าประเทศสุดท้ายล่ะ
ชอบอันนี้ขอชอบอันนี้
ประเทศอะไรนะ อ่าฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะเด็กๆอ่าครบทั้ง
สิงคโปร์ค่ะ
สิบประเทศแล้วนะคะ ต่อไปคำถามถัดไปเลย อ่าเขาถามว่า ทักทายของประเทศ ของประเทศต่างๆเนี่ยมีประเทศอะไรบ้าง ให้เด็กๆเขียนคำทักทายของประเทศที่เด็กๆชอบลงไปนะคะ อ่า
พี่ฟอสยืมยังลบหน่อย
Selamat datang.
เด็กๆจำ
โอ้ย
อ๋อเด็กๆพูดแล้ว
ประเทศไทยสวัสดีครับ
เด็กๆจำประเทศอะไรได้บ้าง สวัสด
ประเทศไทย
ี
บ้าน
ประเทศอะไรอีกคะ
ปี สบายดี ประเทศลาวสบา
สบายดี
ย
ประเทศเก่งมาก ต่อไปค่ะ มีใครอยากพูดอีกไหม
ประเทศ โปนี้ฮาว นี่ห่าง
สิงคโปร์หนีห่าวเก่งมากเลย ค่ะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยจดบันทึกลงไปได้เลยนะคะ
เรา
อ่า ข้อถัดไปเลยนะคะเด็กๆ
สบายดีประเทศลาว
เก่งมาก อ่า ข้อที่สามก็เหมือนกันเลย ให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำทักทายของประเทศที่เด็กๆเนี่ยชอบมากที่สุดเลยลงไปเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเลยไหมคะ ต่อไปเรามาทบทวนเพลงอาเซียนร่วมใจกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรา มาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
อาเซียนร่วมใจ ใจอาเซียนร่วม
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ใจ รวมใจอาเซียน
มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไท
มาเลเซียพม่า กัมพูชาลาวไทย
ย
อาเซียน
สิงคโปร์เวียด
สิงคโปร์เวียดนามบรูไน
นาม
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย อาเซียนเรามารวมใจ
ไม่เห็นเพื่อนเลยเด็ก
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
อาเซียนร่วมใจ อาเซีย นรวม
เซียนเรามา
มาเลเซียพม่า
มาเลเซีย
เซีย
กัมพูชาลาวไท
พม่า ลาวไทย
ย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโด
สิงคโปร์เวียดนาม
ไม่เห็นเพื่อนคนนี้เลย
นี เซีย
อินโดนีเซีย
เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ
ยอดเลยสวยงามความแตกมากเลยค่ะ
อ่า แล้วเขาเนี่ยก็มีธงประจำชาติต่างๆนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีลงไปได้เลยนะคะ และต่อมาเลยคือหน้าปกสารสัมพันธ์หน่วยอาเซียน ให้เด็กๆระบายสีธงชาติอาเซียนลงไปได้เลยนะคะ มีหลายคนเนี่ยทำไปก่อนแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็ค่อยระบายตามได้นะคะเด็กๆ โอเค มาหน้าถัดไปเลยค่ะเด็กๆ เปิดหน้าถัดไปเลย เขามีความรู้เรื่องอาเซียนมาให้เด็กๆรู้จักกัน
ดู ดีก่อน
อ่าในสัปดาห์นี้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน คือการรวมกลุ่มของ สิบ ประเทศได้แก่ไทย พม่า มีอะไรอีกคะเด็กๆ มีไทย พม่า
ลาวกัมพูชา
อ่า เวียดนาม
เวียดนามสิงคโปร์
มาเลเซีย สิงคโปร์
อินโดนีเซียค่ะ
บรูไน ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์อินโดนี
อินโดนีเซียนั่นเอง
เซีย บรูไนฟิลิปปินส์
ตั้งใจเวลา
อ่า ทั้งสิบประเทศเนี่ย เขามาทำอะไรกันคะเด็กๆเขามารวมตัวกันเพื่อพัฒนา
ช่วยดึง
มารวมตัวกันครับ
อะไรนะ เพื่อพัฒนา
มันหนุนปีน
ประเทศนั่นเองค่ะ แล้วก็ในสิบประเทศนี้นะคะ เขาก็จะมีชุดประจำชาติ
ดึง
ของแต่ละประเทศเนี่ยที่แตกต่างกันออกไป
ยก ให้มัน
แล้วก็ยังมีสัตว์ประจำชาติอาเซียนด้วยนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยจัดสัตว์ประจำชาติของประเทศไทยเนี่ยเด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร
ช้าง
ช้าง
โอ้โห
ช้างค่ะ
เก่งมากเลย
ช้าง
สุดยอดค่ะ ใช่แล้ว ประเทศของเราเนี่ย หรือว่าประเทศไทยเนี่ยคือช้างนั่นเองค่ะ
เคยอยู่
อ่า แล้วประเทศอื่นๆเนี่ยก็มีสัตว์ประจำชาติเหมือนกัน อย่างเช่นพม่าก็คือเสือโคร่ง
เสือ
อ่า ประเทศลาวคือ
เสือโคร่งค่ะ
ช้างลาว
แดง
กัมพูชาคือกรูป
หมูติ้ว ติ้วีติ้ววิ
เวียดนามคือกระบือ มาเลเซียคือเสือโคร่งมลายู และสิงคโปร์คือ
ถือไว้นะ
เมอร์ไลออน อ่า แล้วก็มีประเทศอื่นๆอีกมากมายเลย อ่า เด็กๆลองอ่าน
วันนี้ไม่ต้องไปเป่าลูกโป่งแต่งบ้านหรือยังนะ
ในความรู้อาเซียนให้คุณพ่อคุณแม่ อ่านให้ฟังเพิ่มเติมได้นะคะ
แต่งบ้าน
แล้วนอกจากนี้เนี่ย
ก็ซื้อมาตั้งแต่คริสต์มาส
แต่ละ ประเทศยังมีดอกไม้ประจำชาติด้วยใช่ไหมคะเด็กๆที่เราได้เรียนไป
ใช่
อ่า ประเทศไทยเป็นดอกไม้ประจำชาติอะไรคะ
ดอก
แล้วจะเพิกครับ
บน นา
อ๋อ เก่งมาก แล้วกัมพูชาล่ะคะเด็กๆ ดอกอะไรเอ่ย
ค่ะ ดอกคูณกูขี้กูเกลือมันตายหมดแล้วอ่ะ
กัมพูชาดอกอะไรนะ
ดอกลำดวนค่ะ ดอกลำพูนนี่ดอก
ลำดวน
โอเคค่ะ เก่งมาก อ่ะ
กัมพูชาเรา
เดี๋ยวคุณครูจะถามอีกหนึ่งประเทศนะคะ สิงคโปร์เนี่ยมีดอกไม้ประจำชาติคือดอกอะไรนะ
กล้วยไม้เวนด้าลูกกล้วยไม้
กล้วยไม้เวนดา กล้วยไม้แมนดา
กล้วยไม้สกุลแวนด้าค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
กล้วยไม้
โอ้โห
กล้วยไม้แมนดา
เด็กๆตอบคำถามได้ สุดยอด เด็กๆยังจำได้ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็น
อืม
สัญลักษณ์อาเซียน อ่าเด็กๆเห็นธงอาเซียนไหมคะ ธงอาเซียนเนี่ยก็จะมีสีต่างๆนะคะ ซึ่งสีในสัญลักษณ์อาเซียนเนี่ยมีความหมายนะคะ เด็กๆแต่ละสีเนี่ยจะมีความหมายอย่างเช่น สีน้ำเงินหมายถึง สันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวที่อยู่บนเส้นขอบวงกลมนะคะ เด็กๆ หมายถึง ความบริสุทธิ์ และสีเหลืองที่เป็นรวงข้าวเนี่ย มารวมกันแบบนี้นะคะอ่าหมายถึง ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง อ่าให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สีน้ำเงินหมายถึง
สีน้ำเงินหมายถึง
พูด
สีน้ำเงิน
ภาพมั่นคง
สีน้ำเงินหมายถึง
ความมั่นคง
ภาพและความมั่นคง
หันไปนู่นด้วยเวลา
ตั้งใจด้วย
เก่งมาก ต่อไปเลยสีแดงหมายถึงความกล้าหาญ
สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ
สีแดง ไม่ต้อง
ให้เด็กๆรู้สึกกล้าหาญขึ้นมาเลยนะคะสีแดง
หมายถึง
แล้ว สีขาวหมายถึงอะไรนะ ใครจำได้บ้าง
ไหนเนี่ย คุณครูหนู
ไม่เกียรเรียน
ครูกำลังพูดอยู่สิคะ
ว่าตอบนี้
สีขาวหมายถึงอะไรนะ
เรียนไปกับพี่จ๋า
เพลงมาร้องเพลง
จะร้องเพลงอะไรกัน
เด็กๆพูดตามนะคะ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์
อ้าวพูด
ไปอยู่เหรอ ไปเที่ยวทำอะไรนะ
สีกาหมายถึงความบริสุทธิ์
เก่งมากค่ะ และสีสุดท้ายสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
โทรหาพ่อวีต้องบริสุทธิ์
สีเหลืองหมายถึง
มารับ
ความรุ่งเรือง
เก่งมากค่ะ อ่าแล้วก็หน้าสุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆของกิจกรรมสานสัมพันธ์เนี่ย
แล้วถ้าพ่อวีไม่ไปรับ
หน้านี้มีหน้านี้นะคะ เด็กๆเป็นหน้าของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยวาดธงชาติอาเซียนที่เด็กๆชื่นชอบ จำนวนสองประเทศลงในช่องสี่เหลี่ยม พร้อมระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆ
แล้วก็หนูตกด้วยนะ
อ่าเด็กๆลงมือ วาดภาพได้เลยนะคะ ธงอาเซียนที่เด็กๆชื่นชอบเนี่ย คุณครู จะได้รู้ว่าเด็กๆเนี่ยชื่นชอบประเทศอะไรกันบ้าง
พูดสิพูดได้
โอเคค่ะ มีใครทำ ส่วนนี้แล้วบ้างไหมนะ โอ้โห เห็นพาคินนะคะทำหน้านี้แล้วไวมากๆเลยค่ะ มีประเทศอะไรบ้างนะ
แฟนของประเทศไทย
กับประเทศอะไร
กับประเทศเวียดนามแต่ว่า
เก่งมากค่ะ อ่าน้องกุ้งล่ะวาดประเทศอะไรบ้างครับ
ลาว
หน่อยที่อยู่บน
ครูถามแล้วประเทศอะไรครับ
เจ๊คนไหน
อินโดนีเซียค่ะ
อินโดนีเซีย
กับอะไร กับประเทศอะไร
กับประเทศอะไรครับน้องกุ้ง
กับประเทศอะไรครับ ประเทศ อ่ะบอกครูสิประเทศอะไรเลย
อยากอยากอยาก
ประเทศอะไรนะ
ตอบที่ประเทศอะไรนะครับ
อินโดนีเซียกับ
กับอะไรครับ
กับอะไรคะ ลาว โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปน้องใบพลูวาดประเทศอะไรบ้างเอ่ย เมื่อกี้คุณครูเห็นนะคะ
ค่ะ
อ่ามีประเทศอะไรบ้าง
ว่าประเทศอะไรบอกคุณ
วัดประเทศ
พม่า
พม่า
เช็ดสิเช็ด
ไทยกับลาวค่ะ
เป็นธงชาติของประเทศไทยกับประเทศลาว สวยมากเลยค่ะ
ยกให้ครู
อ่ามีใครทำเสร็จอีกไหมคะเด็ก
ด้านที่เธอวาดธงชาติอ่ะ
ๆมาน้องมินาค่ะ
ยกให้ครูดูลูก
น้องมินาวาดธงชาติประเทศอะไรคะ
วาดอะไรอะไรกับอะไร
พม่ากับไทย
ใช่ไหม
อ่า ประเทศอะไรบ้างคะมินา
ไม่ใช่พม่า
อะไร
อันนี้เว
อินโดนีเซีย บอกครู
อินโดนี
โอเคค่ะ
อินโดนีเซีย
กับอะไร
ค่ะ อินโดนีเซียกับไทย โอเค เก่งมากเลยอ่ามีใครอยากบอกคุณครูอีกไหมคะว่าว่าเป็นธงชาติของประเทศอะไร โชว์ผลงานแล้วก็เปิดไมค์ได้เลยนะคะ โอเค อ่าใครที่ยังกำลังทำอยู่นะคะ ก็ถ่ายรูปภาพส่งมาให้คุณครูบี คุณครูปอน คุณครูจิ๊กได้ดูกันเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เรามาร้องเพลงลากันดีกว่า วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ
bye bye
เด็กๆพนมมือที่หน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดี
สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
ไหว้สวยไหว้หล่อเลยสวัสดีค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ